สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้นะคะกติมาปลูกนะคะพริกหยวกนะคะ ที่เฮาได้เพาะไว้นะคะ ทุกคนนี่ น้องก็พร้อมลงปลูกแล้วค่ะ นาที่เดือนกว่าแล้วนะคะนาที่เดือนกว่าแล้วเนาะนี่ อันแรกนะคะกติเตรียมกระถางนะคะ แล้วเจียวกติใส่อหย่างก็ขุยมะพร้าวนะคะขุยมะพร้าวนะคะ หรือผู้ใดบ่มีนะคะ ก็บ่เป็นจำเป็นต้องใส่นะคะ เพราะว่า อันนี้ก็ที่ปลูกใส่กระถาง แล้วก็ที่ปลูกเลี้ยงแถว ลงดินอีกนะคะ อันนี้ก็ ลองปลูกใส่กระถางเบิ่งค่ะว่าผลลัพธ์กับผลผลิตมันจะเป็นจังไดนะคะทุกคนเดี๋ยว นี่นะคะทุกคนดินที่เขาหมักไว้นะคะทุกคน หมักไว้ประมาณ ได้4-5 เดือนแล้วค่ะทุกคนนี่ เอาดินเหนียวมาหมักนะคะนี่ก็ร่วนซุยค่ะทุกคนร่วนซุยอยู่นี่ แต่ว่าก็ยังมีความเหนียวของดินอยู่นะคะ เอาก็ตักใส่ไปเลยค่ะ หรือผู้ใดที่ซื้อดินปลูกก็ได้นะคะผู้ใดไม่มีดินหมักเนาะอันนี้ก็ลองหมักเบิ่งค่ะทุกคน ว่าผลผลิตมันเป็นยังไงเนาะแต่ว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไง ลองหมักเบิ่งกันนะ เอาไปใส่หลายเติบแล้วค่ะทุกคน เอาไปใส่หลายนะ ก็เอาไปใส่ ใส่ให้มันเกือบเต็มไปเลยค่ะเต็มไปเลยเนาะ ถึงขอบเลยเพราะว่า เวลาเอาหดน้ำนะคะดินมันก็ที่ถลายลงเลยนะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวก็ไปเตรียมปลูกกันค่ะ ก็เลือกต้นที่แข็งแรงที่สุดนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน จริงๆต้องปลูกตอนแล้งนะคะ ตอนนี้สายแล้วค่ะ แต่ว่าตอนแล้งบ่มีเวลา ก็เลยปลูก แล้วก็อัดคลิปไปนำเลยค่ะ นี่ผู้ใดสำหรับบ้านไหนนะคะบ่มีพื้นที่นะคะ ก็ซื้อเข่งหรือว่าซื้อกระถางแบบนี้มาปลูกก็ได้นะคะ ปลูกนิดๆน้อยๆค่ะสำหรับเอาไว้กินนะคะ นี่สวยงามมากค่ะทุกคน อันนี้คือที่เหลือนะคะ เดี๋ยวมาปลูกอีกทีตอนแล้งนะคะทุกคนถ้าผู้ใดมาคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องกนกวรรณ แฟมิรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ